สวัสดีค่ะแฟนเพจจาก Facebook Fanpage ออู๋ครูจีน และแฟนๆจากช่อง YouTube Channel เรียนจีนกับออูนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้และฝึกทักษะนะคะ ฟังและอ่านภาษาจีนนะคะ จากอะไรคะ จากนิทานจีนค่ะ ซึ่งในภาษาจีนเราจะเรียกเขาว่านะคะ 听读故事นะคะ ชุดนี้ดีมากนะคะ ครูอยากขอแนะนำเพราะว่าหลาย ๆ ท่านจะได้ฝึกทักษะนะคะ การฟังแล้วก็อ่านภาษาจีนด้วยนะคะ ซึ่งเป็นนิทานสั้น ๆ ที่ครูคัดมานะคะ เอาละค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเข้าไปเริ่มต้นเรียนรู้กันได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นเรียนรู้ทักษะนะคะ การอ่านภาษาจีนจากนิทานสั้นๆที่ครูคัดมาในวันนี้ เรื่องในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องนี้นะคะ小懒猫弟弟小懒猫弟弟นะคะ ครูจะออกเสียงในแต่ละวรรคนะคะ2ครั้งนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้ฝึกนะคะ ทักษะทั้งการฟังแล้วก็อ่านตามครูไปด้วย ถ้าเป็นไปได้ลองอัดใส่มือถือแล้วฟังได้นะคะ ในขณะเดียวกันในสไลด์แผ่นนี้ครูยังจะไม่อธิบายคำศัพท์และก็เนื้อหานะคะ แต่ว่าจะไปอยู่ในสไลด์แผ่นที่2โอเคนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ弟弟是五年级的学生。弟弟是五年级的学生。圆圆的脸上有，圆圆的脸上有一双明光的大眼睛，一双明光的大眼睛。他学习不错，他学习不错，就是不爱干活，就是不爱干活。偶尔让他干点活，偶尔让他干点活，他就撅着嘴，他就撅着嘴，耷拉着，耷拉着脑袋，耷拉着脑袋。老大不高兴，老大不高兴，走起路来也懒洋洋的，走起路来也懒洋洋的。所以，所以，爸爸总是喊他，爸爸总是喊他。小懒猫，小懒猫，妈妈也常说，妈妈也常说，小懒猫啊，小懒猫，小懒猫啊，小懒猫，你什么时候才能？你什么时候才能变成小蝴蝶啊？变成小蝴蝶啊？说来也奇怪，说来也奇怪，没过多久，没过多久，它真的变了，它真的变了。เอาละค่ะ นี่ก็คือสไลด์แผ่นแรกของเราจบลงแล้วนะคะ ฝึกทักษะในการฟังแล้วก็อ่านออกเสียงไปด้วยนะคะ และลองใส่มือถือดูนะคะว่าสิ่งที่เราพูดออกมานั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปสไลด์แผ่นที่2นะคะ ครูจะอธิบายเรื่องเนื้อหาและคำศัพท์ที่น่าสนใจนะคะ ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นนะคะ เรียนรู้ทักษะในการอ่านภาษาจีนนะคะ จากนิทานสั้นๆของครูนะคะ จากเรื่องนะคะ จากเรื่องนี้ค่ะ小懒猫弟弟นะคะ โดยในประโยคนี้นะคะ หรือวลีนี้คำศัพท์ที่น่าสนใจก็คือคำนี้ค่ะ คำว่าหลานตัวนี้นะคะ เขามาจากคำว่าหลานตัวนะคะ หลานตัวที่หมายถึงขี้เกียจหรือเกลียดค้านนั่นเองนะคะ เกียจค้าน หลานตัวนะคะ เขาใช้คำเดียว โอเคนะคะเฉียวหลานเมาตี้ตี ถ้าแปลนะคะ ทั้งประโยคก็เฉียวก็คือเล็กๆใช่ไหมคะ หลานก็คือขี้เกียจ เมาก็คือแมว ตี้ตีก็คือน้องชาย ถ้าแปลโดยรวมก็คือเจ้าน้องชายนะคะ ที่เป็นไงคะ แมวขี้เกียจตัวน้อยนะคะ เจ้าน้องชาย แมวขี้เกียจตัวน้อยนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ครูยังไม่ค่อยนะคะ ชินกับการใช้นะคะ สไลด์ในชุดนี้เท่าไหร่ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าต้องคอยกลับไปกลับมา ก็อาจจะขลุกขลักบ้าง แต่ว่าคิดว่าต่อไปข้างหน้านะคะ คงจะคล่องกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเฉียวหลานเมาตี้ตีก็คือเจ้าน้องชายนะคะ แมวขี้เกียจตัวน้อยนั่นเองนะคะ ประโยคถัดมานะไม่ต้องห่วงนะคะ ที่มันหายไปเนี่ย เดี๋ยวครูจะมีสไลด์นะคะ ให้นะคะในจะเป็นการ์ดนะคะ ที่ช่วยจำ ครูจะไปโพสต์ไว้ใน Facebook Fanpage ของครูนะคะ หลายคนอย่าลืมกด See First ด้วยนะคะ เพราะเวลาครูโพสต์เข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ เพื่อเป็นการ์ดช่วยจำ ในนั้นก็จะมีครบทุกอย่าง ครูต้องปรับนะคะ ให้สไลด์เนี่ยมันดูอ่านง่ายด้วย โอเคนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะมีพร้อมค่ะในประโยคต่อมานะคะ นั่นก็คือ 弟弟是五年级的学生นะคะคำว่า学生ก็คือนักเรียนนะคะ弟弟น้องชายชื่อเป็นนะคะ五年级ก็คือประมาณเกรด5นะคะเพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะแปลความได้ว่าน้องชายนะคะเป็นนักเรียนนะคะป.5 นั่นเองเกรด5ก็คือป.5 นะคะครูกะว่าคงอายุประมาณสัก10ขวบโดยประมาณนะคะ อันนี้ไม่มีคำศัพท์ที่ยากเกินไปนะคะ学生แปลว่านักเรียนนะคะถ้าใครอยากให้ครูอธิบายมากกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกนะคะแต่ครูคิดว่าหลายคนเนี่ยคงจะพอรู้อยู่บ้างเพราะว่าครูให้คำศัพท์ไว้เยอะทีเดียวนะคะในประโยคถัดมานะคะ圆圆的脸上有一双明光的大眼睛นะคะในประโยคนี้คำศัพท์ที่น่าสนใจนะคะก็คืออันนี้ค่ะหยวนหยวนหมายถึงอะไรคะกลมๆค่ะกลมๆนะคะหยวนหยวนคือกลมๆนะคะถัดต่อมาก็คือคำว่าเตอะของเหรียญก็คือใบหน้านะคะช่างก็คือบนโยแปลว่ามีนะคะอี้ชวงก็คือ1คู่นะคะส่วนคำถัดมาก็คือคำว่าหมิงกวงตัวนี้จะมีความหมายเป็นประกายค่ะเป็นประกายของอะไรเอ่ยเราไปดูกันนะคะเตอะก็คือของต้าเหยียนจิงนะคะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะเหยียนจิงตรงนี้ก็คือดวงตานะคะจากอันที่แล้วเหยียนเหยียนก็คือกลมๆนะคะของอะไรคะของใบหน้าบนใบหน้ามีนะคะก็คือหยกดูตาม cursor ของครูไปนะคะอี้ชวงก็คือ1คู่นะคะที่เป็นประกายก็คืออะไรคะดวงตาที่เป็นประกายนั่นเองก็คือน้องชายของเขามีใบหน้าที่กลมนะคะและในบนใบหน้าของเขาเนี่ยมีดวงตาที่เป็นประกายอยู่คู่หนึ่งโอเคนะคะอ่ะประโยคถัดมาค่ะ他学习不错他学习不错ประโยคนี้นะคะ他ก็คือเขาเขานี่คือใครคะก็คือตี้ตีนั่นเอง学习ก็คือเรียนนะคะปูตัวนี้ต้องอ่านปูไม่ใช่ปูนะคะเพราะว่าปูตัวเพราะว่าคำว่า ปูเนี่ยมันไปตามเสียงด้วยเสียงวรรณยุกต์สี่ก็ต้องออกเป็นปูปูชั่วในตรงนี้ก็คือแปลว่าไม่เลวแต่จริงๆก็คือดีนะคะถ้า学习不错ก็คือเขาเรียนหนังสือไม่เลวก็คือเรียนหนังสือได้ดีทีเดียวนะคะถัดต่อมานะคะ就是不爱干活就是不爱干活คำที่น่าสนใจตรงนี้ก็คือคำว่า干活นะคะในตรงนี้จะมีความหมายว่าทำงานค่ะ就是不爱干活ก็หมายความว่าแต่ว่าเขาเป็นไงคะเจ้าน้องชายคนนี้ไม่ค่อยชอบยอมทำงานเลยนะคะ ประโยคถัดมานะคะ 偶尔让他干点活偶尔让他干点活ความหมายตรงนี้นะคะคำที่น่าสนใจก็คือคำว่า偶尔นะคะ偶尔ตัวนี้นะคะจะมีความหมายว่าบางครั้งบางคราโดยคำว่าโอตัวนี้นะคะก็หมายถึงบังเอิญแต่ถ้ารวมกับคำว่าโอเออเข้าไปก็คือหมายถึงบางครั้งนะคะย่างทาก้านเตี่ยหัวให้เขาเนี่ยนะคะก้านเตี่ยหัวทำงานนิดๆหน่อยๆเตี่ยก็คือเล็กน้อยนะคะเป็นไงคะเขาจะรู้สึกไงมาดูกันต่อค่ะ他就撅着嘴他就撅着嘴เป็นยังไงกับปากคะคำว่าจุ๋ยตัวนี้ปากนะคะคำศัพท์ที่น่าสนใจตรงนี้จำมาไว้ใช้เลยนะคะคำว่าเจือจะจุ๋ยตัวนี้จะมีความหมายว่าทำปากยื่นแบะปากนะคะทาจิ้วเจือจะจุ๋ยนะคะทาตัวนี้ก็คือตี้ตีนี่แหละค่ะเขาทำท่าแบะปากนะคะจิ้วตัวนี้เป็นการเน้นนะคะและในประโยคถัดมาค่ะตาลาเจ ตาลาเจตาลาเจนะคะตัวนี้จะมีความหมายว่า ลู่ลงต่ำค่ะตาละเจอก็คือลู่ลงต่ำนะคะ ตาละเจอ ตัวเจอตัวนี้นะคะเราจะวางไว้ข้างหลังคำกริยานะคะหมายถึงว่ากริยานั้นเนี่ยมีการกระทำต่อเนื่องกันโอเคนะคะและตาละเจออะไรลู่ลงต่ำคะเรามาดูกันนะคะ คำที่ลู่ลงต่ำก็คือหนาวใต้หนาวใต้หนาวใต้ตัวนี้แปลว่าอะไรเอ่ยนะคะหนาวใต้ตัวนี้ก็คือศีรษะหรือหัวนะคะ ตาลาเจอหนาวใต้ก็คือพอให้ทำงานสักเล็กน้อยนะคะเขาก็แบะปากนะคะแล้วก็ก้มศีรษะลงนะคะเหมือนไม่รับรู้อะไรเลยโอเคนะคะ ถัดต่อมาค่ะ老大不高兴老大不高兴เหล่าต้าตัวนี้เป็นวลีนะคะที่เขาเอาไว้เหมือนกับแสลงว่าเวลาเรียกว่าพี่ใหญ่แต่จริงๆไม่ได้หมายถึงใครค่ะเขาประชดน้องชายของเขาคำว่าเหล่าต้าตัวนี้ก็คือตี้ตีของเขานั่นแหละค่ะปู้แปลว่าไม่นะคะเกาชิ่งก็คือไม่รู้สึกนะคะยินดียินร้ายนะคะก็คือไม่อยากทำนั่นเองนะคะงานพวกนี้นะคะเห็นไหมคะเหล่าต้าผู้เก้าชิ่งนะคะก็คือไม่อยากทำอะไม่รู้สึกยินดีอยากทำเลยประโยคถัดมาค่ะ走起路来也懒洋洋的走起路来也懒洋洋的ความหมายตรงนี้นะคะมาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันนะคะก็คือคำว่าหลันหยางหยางหลันก็มาจากคำว่าหลันตัวที่เรารู้ใช่ไหมคะหยางหยางนี่ก็หมายถึงแพะหรือแกะนั่นแหละค่ะเรามาดูนะคะว่าวลีนี้หรือประโยคนี้นะคะคำนี้มีความหมายว่าอะไรนะคะหมายถึงสังกตายหงอยๆทำไมเขาถึงสังกตายหงอยๆแบบไหน นั่นก็คือโจฉีลู่เดินไปตามทางนะคะโจฉีลู่ไหลนะคะเดินมาตามทางเหย่ก็ด้วยนะคะก็เป็นไงคะมีลักษณะการเดินที่สังกตายหงอยๆนะคะ ถัดต่อมานะคะ สวยสวยก็คือดังนั้นนะคะคำว่าสวยก็คือดังนั้น ป้าปะ จงซื่อหันทาป้าปะจงชื่อหันทานะคะก็คือเป็นไงคะป้าปาก็คือคุณพ่อนี่ค่ะ จงชื่อก็คือสรุปนะคะพ่อก็จะตะโกนนะคะก็จะตะโกนหันตัวนี้แปลว่าตะโกนเห็นไหมคะมีคำว่าโขซี่ผางอยู่ข้างหน้าด้วยค่ะตะโกนนะคะตะโกนใส่เขานะคะทาตัวนี้ก็คือน้องชายนะคะตะโกนว่าอะไรเอ่ย เช้าหลานเมาเช้าหลานเมาตะโกนแล้วก็เรียกเขาว่าเจ้าแมวน้อยจอมขี้เกียจนะคะเช้าหลานเมานะคะ ถัดต่อมาค่ะ妈妈也常说妈妈也常说ก็คือเป็นไงคะคุณแม่นะคะแย่ก็ด้วยนะคะฉางตัวนี้หมายถึงเป็นลักษณะของบ่อยๆฉางๆนะคะที่เรามักจะพูดนะคะฉางๆหลายคนอย่าจำผิดนะคะครูเคยจำผิดมาแล้วคำว่าเฟยฉางนะคะแปลว่าเป็นไงคะเฟยฉางแปลว่ามากๆนะคะแต่ถ้าฉางตัวเดียวหรือฉางๆแปลว่าบ่อยๆนะคะชัวก็คือพูดคุณแม่มักจะพูดบ่อยๆว่าคุณแม่เขาพูดว่าอะไรคะ小懒猫啊小懒猫เป็นลักษณะนะคะการใช้วลีของคนเป็นแม่นะคะก็จะมีลักษณะนะคะของการหยอกเย้านะคะคือเจ้าแมวน้อยจอมขี้เกียจเอ้ยเจ้าแมวน้อยจอมขี้เกียจโอเคนะคะ你什么时候才能你什么时候才能变成小蝴蝶啊变成小蝴蝶啊นะคะนี่ก็คือเธอก็คือเจ้าติตีนี่แหละค่ะ什么时候ก็คือเมื่อไหร่กันนะใช้เหนิงก็คือจึงจะสามารถนะคะคำศัพท์ต่อมาที่ครูอยากแนะนำก็คือคำว่าเปลี่ยนเฉิงตัวนี้ก็คือเปลี่ยนแปลงกับกายนะคะเป็นอะไรคะเฉียวหูเตี๋ยเฉียวหูเตี๋ยคำว่าหูเตี๋ยนะคะก็คือ ผีเสื้อค่ะจะเห็นไหมคะว่าเจ้าผีเสื้อมันเป็นสัตว์ที่แอคทีฟมากเลยมันบินแล้วก็ขยับปีกตลอดเวลาไม่เคยหยุดเพราะถ้ามันหยุดเมื่อไหร่มันก็จะต้องตกลงมาหรือมันเกาะเฉยๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นผีเสื้อนะคะจึงเป็นสัตว์ที่มีลักษณะนะคะของความเป็นคนนะคะหรือเป็นสัตว์ที่เป็นขอโทษค่ะเป็นสัตว์ที่แอคทีฟมากๆคือขยันนะคะก็คือแม่ของเขาก็บอกว่าเมื่อไหร่นะเธอถึงจะเปลี่ยนให้เป็นนะคะคนขยันไม่ได้หมายความเปลี่ยนเป็นผีเสื้อนะคะเปลี่ยนจากคนขี้เกียจนะคะเฉียวหลานเมาเป็นนะคะคนขยันก็คือหูเตี๋ยนั่นเองประโยคถัดมานะคะ มาดูกันค่ะ说来也奇怪说来也奇怪นะคะคำนี้นะคะที่น่าสนใจคือคำว่า奇怪นะคะ奇怪ตัวนี้แปลว่าอะไรคะแปลกประหลาดนะคะพูดมาแล้วก็แปลกประหลาดนะก็คือคนที่เป็นคนเขียนนิทานเรื่องนี้นะคะเขาพูดถึงน้องชายของเขาบอกพูดขึ้นมาแล้วก็รู้สึกแปลกประหลาดทีเดียวเขาแปลกประหลาดอะไรไปดูกันค่ะ没过多久没过多久没ตัวนี้ก็คือไม่过ก็คือผ่านตัวจิ๋วก็คือนาน没过多久ผ่านไปไม่นานนักนะคะ他真的变了他真的变了他ตรงนี้ก็คือน้องชายของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปจริงๆเลยค่ะนะคะนี่แหละค่ะคือลักษณะนะคะที่บอกว่าเป็นนิทานสั้นๆที่ครูอยากให้หลายๆคนนะคะได้เรียนรู้นะคะตรงนี้ก็คือเวลาคนเราเนี่ยนะคะไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนานะคะและการที่จะนะคะดุหรือว่าใครก็อย่าว่าเขาแรงๆขอให้เป็นลักษณะของการยั่วเย้านะคะแล้วก็การให้กำลังใจนะคะแล้วก็พูดง่ายๆว่าส่งเสริมสนับสนุนให้เขาเป็นคนขยันนิทานเรื่องนี้ครูว่าดีมากๆเลยนะคะคนเขียนแล้วก็เป็นนิทานที่ไม่ยากสำหรับเรานะคะผู้ที่เรียนภาษาจีนเป็นภาษาที่สองจริงๆเนี่ยนิทานเรื่องนี้เขาเอาไว้สอนเด็กๆนะคะเฉียวเฉวยเซิงแต่ครูว่ามันเป็นนิทานที่ดีแล้วก็มีศัพท์ที่ไม่ค่อยยากแล้วก็เหมาะที่จะให้พวกเรานะคะฝึกทักษะในการอ่านนิทานและครูก็จะได้มาเจียงกู้ชื่อก็คือมาเล่านิทานด้วยเราได้ทั้งนะคะคำศัพท์นะคะลักษณะการใช้คำศัพท์ในประโยคแล้วก็ในขณะเดียวกันได้เรียนรู้นะคะเครื่องหมายวรรคตอนของเขาแล้วก็รู้หลายๆอย่างทั้งในลักษณะของนะคะคำเปรียบเปรยอย่างเช่นหลานหยางหยางก็คือเดินอย่าง หมายถึงสังกตายนะคะแล้วก็เหมือนคำว่านะคะเจือ เจือจะจุ๋ยก็คือแบะปากอะไรประมาณนี้ครูว่าดีมากๆนะคะอย่าพึ่งนะคะท้อใจในการเรียนครั้งแรกครูขอบอกเลยแล้วครูบอกได้เลยว่าการเริ่มฝึกอ่านจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆครูตั้งใจทำคลิปชุดนี้ขึ้นมาอย่างมากนะคะใช้เวลาอยู่นานมากทีเดียวเลยค่ะเป็นนะคะหลายวันทีเดียวกว่าที่จะนะคะปรับแล้วก็แต่งไอ้เจ้า คลิปชุดนี้ให้สามารถนะคะสื่อสารนะคะแล้วก็สอนนะคะ แนะนำดีกว่านะคะแนะนำเนี่ยผู้ที่สนใจนะคะอยากเรียนรู้ภาษาจีนด้วยตัวเองนะคะแนะนำไปใช้หวังใจนะคะว่าเป็นประโยชน์อันนี้ยังไม่จบนะคะเอาละค่ะแล้วก็มาถึงสไลด์แผ่นสุดท้ายของเราแล้วนะคะโดยสไลด์แผ่นนี้นะคะจะเป็นการอ่านหรือเล่านิทานให้ฟังในระดับของการใช้ภาษาที่ปกติทั่วไปไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไปแต่เป็นของนะคะปกติที่ชาวจีนเขาใช้กันและก็ไม่มีพินอินให้ลองฟังดูนะคะเอาละค่ะเรามาเริ่มกันได้เลยนะคะ 小懒猫弟弟，弟弟是5年级的学生，圆圆的脸上有一双明光的大眼睛。他学习不错，就是不爱干活，偶尔让他干点活，他就撅着嘴，扒拉着脑袋，老大不高兴，走起路来也懒洋洋的。所以爸爸总是喊他小懒猫，妈妈也常说小懒猫啊，小懒猫，你什么时候才能变成小蝴蝶啊？说来也奇怪，没过多久，它真的变了。โอเคนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ ครูทำอยู่นานทีเดียว แล้วก็พยายามหาทางนะคะ ที่จะทำให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาภาษาจีนของตัวเองนะคะ ให้ดีขึ้นเรื่อยๆ และในขณะเดียวกันสำหรับหลายท่านนะคะ ที่เป็นกังวลนะคะ ว่าอยากได้นะคะ แฟลชการ์ดหรือการ์ดตัวนี้นะคะ ไว้เป็นการ์ดช่วยจำ เดี๋ยวครูจะนำไปโพสต์ให้นะคะ หลังจากนี้วันหรือ2วันนะคะ เพราะครูต้องปรับนะคะให้นะคะ การ์ดอันนั้นเนี่ยอ่านง่ายขึ้น ไม่ต้องห่วงนะคะ การ์ดทุกอันนะคะ ที่ครูทำไว้ในนี้ ครูจะนำไปโพสต์ไว้ใน Facebook Fanpage ของครูนะคะ ออู๋ครูจีน เพื่อให้หลายๆท่านเนี่ยแชร์เก็บแล้วก็ส่งต่อเอาไว้ทำเป็นการช่วยจำ แล้วก็คำศัพท์ต่างๆที่ครูอธิบายนะคะ จะมีครบหมด อย่าลืมนะคะ ไปกด See First ได้เลยค่ะ แล้วก็กดติดตาม เพราะว่าเวลาที่ครูโพสต์นะคะ การ์ดนี้ไปเนี่ยมันก็จะนะคะเด้งไปหาทุกคนทันทีก็ไม่พลาดนะคะ แล้วก็นำนะคะสื่อการ์ดตัวนี้เนี่ยมาค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ และในขณะเดียวกันครูอยากให้หลายคนนะคะ ฟังดูนะคะ แล้วก็ลองนะคะ อ่านหรือว่าพูดตามนะคะ แล้วก็อัดไว้ในมือถือแล้วฟังว่าเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้นะคะ ครูอยากฟัง feedback ว่า มันพอใช้ได้ไหม และมีอะไรต้องแก้ไขบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอและบอกครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันในครั้งหน้านะคะ อ้อ อีกนิดนึงค่ะ ในคลิปนี้นะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ อันนี้ก็คือฝึกทักษะของการฟังและอ่าน ครั้งหน้าครูจะมาต่อยอดนะคะ ของการเขียนให้ด้วย แล้วก็จะช่วยพัฒนาในเรื่องของการใช้ภาษา แล้วก็จดจำตัวอักษรจีน ไปดูทริคครั้งหน้าของครูนะคะ ว่าครูมีทริคอะไรมาฝากบ้าง แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ได้ที่ช่องทางของ Facebook Fanpage ออู๋ครูจีน แล้วอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งได้ที่ช่องทางของ YouTube Channel เรียนจีนกับออูนะคะ เพื่อรับความรู้สาระดีๆที่จะมีมาอย่างต่อเนื่อง และสำหรับท่านใดที่สนใจแฟลชการ์ดการ์ดคำศัพท์เพื่อทำเป็นการ์ดช่วยจำก็สามารถเข้าไปเลือกดูแชร์เก็บและส่งต่อได้ที่ช่องทางของ Facebook Fanpage ออู๋ครูจีน และสำหรับท่านใดที่เพิ่งผ่านเข้ามาพบเจอ สนใจเรียนรู้ภาษาจีนไปพร้อมกับเรา ก็เข้าไปเลือกดูสื่อการเรียนการสอนของครูได้ ที่ช่องทางของ YouTube Channel เรียนจีนกับออูนะคะ ในนั้นมีตั้งแต่การเริ่มต้นเรียนรู้พินอิน คำศัพท์จีนต่างๆ การสนทนา รวมทั้งไวยากรณ์จีนที่น่ารู้อีกด้วยนะคะ ท้ายนี้อยากขอให้ทุกท่านช่วยกันแชร์เก็บและส่งต่อเพื่อร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้วยกัน今天的课就结束了，谢谢大家，再见。ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่านที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ。